สัจธรรมคำหลงผิด วันนี้คำว่า เป็นคนดีก็พอแล้วจะเอาอะไรอีกมากมาย จริงๆข้อหนึ่งต้องบอกว่า เป็นคนดีในที่นี้เนี่ยหมายถึงทำอะไรบ้าง ต้องแจกแจงออกมาให้ละเอียด เพราะว่าแค่เราคิดเอาเองว่าเราเป็นคนดีเนี่ย มันก็อาจจะไม่ใช่ถูกต้องตามกฎสัจธรรมหรือคำพุทธะที่สอนไว้ ซึ่งมันจะต้องมีข้อปฏิบัติอะไรอีกมากมาย ที่จะทำให้เราเนี่ย รอดพ้นจากการไปลงนรกได้ พุทธะบอกว่ามนุษย์ส่วนใหญ่ ตายแล้วไปลงนรก เหมือนแผ่นดินมหาปฐพี และมีมนุษย์แค่เศษเสี้ยวเอง เศษเสี้ยวดินปลายเล็บเอง ที่จะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ หรือเป็นเทวดา ดังนั้นคนส่วนใหญ่เนี่ย เรียกได้ว่าแทบจะ 100% เลยที่ตายแล้วเนี่ยไปลงนรก ดังนั้น แค่บอกว่าเป็นคนดีเนี่ยมันไม่ทำให้เราพ้นนรกได้หรอก เราจะต้องมีข้อปฏิบัติอะไรบางอย่างที่ทำให้เราเนี่ยพัฒนาตนให้เป็นอริยะให้ได้ แล้วเราจะได้รอดพ้นจากนรก ซึ่งการพัฒนาตนให้เป็นอริยะก็คือทำตามคำสอนที่พุทธะบอกก็คือ การปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์8เท่านั้น ซึ่งมี8ข้อ ถ้าจำไม่ได้ทำข้อเดียวก็คืออานาปานสติก็คือมีสติรู้ลมหายใจ ทุกเมื่ออย่างน้อยวันละ3เวลา เวลาละ1วินาทีเท่านี้